ไม่น่าเลยครับ วันนี้คุณแดนนี่ทักใครนี่ไปตลอดเลยนะ
นิดเดียวครับ โอ้โหแล้วแต่ advance drift สวยงามมากครับ ไปอยู่แล้วตามมาด้วยคาเรนเซียสโอ้แล้วความเร็วดีกว่ากระโดดจ้ำมาแบบนี้หันขวาโอ้โห
โอ
เนียน้มากนี่เนียนมากๆโอ้โห
ย ดีดีจริง เนี่ยโอ้โห
เราได้เห็นแล้วนะฮะ และตรงนี้เบียดขึ้นมาแบบกระชั้นชิดกับพิงเทียรี่ยังไงจะแซงหรือเปล่า ทางด้านของ GC ขึ้นมานำจนได้ครับผม
ไม่ดีนะครับหมายถึงว่าแต่ก็เสีย
ใช่ครับ
speed ของตัวเองไปด้วยนะ
แล้วมากันต่อครับช่วงโค้งสุดท้ายครับเป็นแคสซัสหรือเปล่าเอาแล้วทำไมเอิร์ธอยู่ๆนำไปซะงั้น ทำไมเอิร์ธอยู่ๆนำไปซะงั้นมาจากไหนไม่รู้ครับอยู่ๆก็แซงครับผมเป็นทางด้านของโซเดียก ชนไปครับเอิร์ธเมื่อกี้ครับไปติดหินทางขวามือครับทำให้ไปไม่เอาแล้วสไลด์มาครับสไลด์ drift มาแบบนี้ครับ เพิ่งเคยเจอครับตรงจุดเมื่อกี้ดูฮะการใช้ braking ของ pro player ครับและเรียนจริงๆครับและนำมาเลยครับผมแคซิอุสครับผม